สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการแนะนำการปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัด จัดทำโดยนาง Dawprakai Preuk พยาบาลวิชาชีพชำนาญการหอผู้ป่วยเคมีบำบัด โรงพยาบาลชัยภูมิ เมื่อแพทย์วินิจฉัยและวางแผนการรักษาด้วยยาเคมีบำบัด ผู้ป่วยควรเตรียมร่างกายให้แข็งแรง เตรียมจิตใจให้ผ่อนคลาย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 1-2 ลิตร ดูแลรักษาสุขภาพช่องปากและฟัน สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อ ผู้ป่วยจะได้รับการตรวจเลือดที่จำเป็นก่อนให้ยาเคมีบำบัด เพื่อประเมินการทำงานของไขกระดูก การทำงานของตับ การทำงานของไต เพื่อดูว่าร่างกายของผู้ป่วยพร้อมรับยาเคมีบำบัดหรือไม่ ขณะรับยาเคมีบำบัด พยาบาลจะวัดสัญญาณชีพ เพื่อติดตามอาการของผู้ป่วย ผู้ป่วยควรสังเกตอาการผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้น เช่น คลื่นไส้อาเจียน ใจสั่นหน้าแดง มีผื่นขึ้น แน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก ให้รีบแจ้งพยาบาลทันที สังเกตตำแหน่งที่ให้ยาที่แทงเข็ม หากมีอาการปวดบวมแดงร้อน ให้รีบแจ้ง ซึ่งอาจเกิดจากการรั่วซึมของยาเคมีบำบัดได้ หลังรับยาเคมีบำบัด ผู้ป่วยอาจมีอาการจากผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัด เช่น 1. อาการเหนื่อยเพลีย ซึ่งพบได้บ่อย ผู้ป่วยจะไม่มีแรง เบื่ออาหาร นอนไม่หลับหรือหลับยาก ข้อแนะนำคือ ควรดื่มน้ำให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ 2. อาการคลื่นไส้อาเจียน อาจเกิดขึ้นทันทีหรือหลังจากรับยาเคมีบำบัดไปแล้วมากกว่า 24 ชั่วโมง ข้อแนะนำคือ การปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหาร อาหารอ่อนย่อยง่าย รับประทานทีละน้อยๆแต่บ่อยครั้ง หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด 3. อาการผมร่วง เกิดจากยาเคมีบำบัดทำลายเซลล์มะเร็งที่โตเร็ว และเซลล์ปกติที่โตเร็ว เช่น เซลล์รากผม เซลล์สืบพันธุ์ เซลล์เยื่อบุอวัยวะ ข้อแนะนำคือ ควรตัดผมสั้นชิดโคนผมหรือโกนผม และเมื่อการรักษาสิ้นสุดลง 3-6 เดือน ผมก็จะงอกขึ้นใหม่ 4. การติดเชื้อ พบได้ในช่วง 10-14 วันหลังจากรับยาเคมีบำบัด เนื่องจากเป็นช่วงที่ยาเคมีบำบัดออกฤทธิ์กดไขกระดูกมากที่สุด ทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายต่ำลง ผู้ป่วยอาจมีไข้ได้ ดังนั้นควรไปพบแพทย์ทันทีเมื่อมีไข้สูง 5. การแข็งตัวของเลือดผิดปกติ ผู้ป่วยมีโอกาสเกิดภาวะเกล็ดเลือดต่ำ ทำให้เกิดจุดจ้ำเลือด เลือดออกง่าย ควรระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุ 6. แผลในช่องปาก ควรหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ดูแลสุขภาพปากและฟันให้สะอาด หรือบ้วนน้ำเกลือหลังรับประทานอาหารทุกมื้อ 7. อาการท้องผูก มีอาการอุจจาระแข็ง แนะนำให้รับประทานอาหารที่มีกากใยสูง ดื่มน้ำ 1-2 ลิตรต่อวัน ถ้าท้องผูกมาก สามารถใช้ยาระบายได้ 8. อาการท้องเสีย คือมีการถ่ายอุจจาระเหลวเป็นน้ำมากกว่า 3 ครั้งต่อวัน เมื่อมีอาการแนะนำให้ดื่มเกลือแร่ทดแทนได้ทันที หากอาการไม่ดีขึ้นต้องรีบมาพบแพทย์ จากอาการที่กล่าวมาข้างต้น ผู้ป่วยควรสังเกตอาการที่เกิดขึ้นและดูแลสุขลักษณะในชีวิตประจำวันได้แก่ การล้างมือหลังสัมผัสสิ่งต่างๆด้วยน้ำสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจล 70% สวมหน้ากากอนามัย เมื่อออกนอกสถานที่เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อ รับประทานอาหารที่มีพลังงานสูง หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด อาหารหมักดอง อาหารค้างคืน อาหารสุกๆดิบๆ และควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงต่อวัน หาวิธีช่วยพักผ่อน ผ่อนคลาย เช่น ฟังเพลง ฟังธรรมะ ใส่บาตรทำบุญ ก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงพร้อมรับยาเคมีบำบัดในรอบต่อไปได้ ด้วยความปรารถนาดีจากหอผู้ป่วยเคมีบำบัดโรงพยาบาลชัยภูมิ ขอบคุณค่ะ